สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมในช่องของแจ่มจรัสนะครับ เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ เนื่องจากก็เป็นช่วงของเทศกาลเข้าพรรษา นะครับ แล้วก็เทศกาลไม่ใช่เทศกาลสิฤดู ฝนนะครับ เลยทำให้หมายหลักของเราเนี่ยฮะ ตรงที่เห็นข้างหน้าตรงนู้นครับก็คือ ฝายน้องหวายนะครับ น้ำท่วมนะครับ เนื่องจาก ฝนตกแล้วก็เขื่อนปล่อยน้ำออกมานะครับ แทบจะไม่เห็นฟันจระเข้แล้วนะครับ ก็ น้ำก็ระดับสูงขึ้นมานะครับ ก็วันนี้นะครับก็เลยมาหาที่เล่นใต้สะพานตรงนี้ฮะ ที่เราเคย มากัน คลิปก่อนๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สำหรับ นักตกปลาเพื่อนๆที่มีใจรักนะครับ ในการลักตกปลากระสูบเหมือนกัน นะครับ คลิปนี้จะได้ปลาหรือเปล่า เดี๋ยวไปตามชมกันเลยนะครับ เนี่ยฮะเราก็เดินลงมาที่ใต้สะพาน นะครับ หมายของเราแล้วนะครับ วันนี้นะครับเหยื่อที่ใช้เราก็จะเป็น อ่า micro spool นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด กรัม สาย พี อี ศูนย์จุดสอง นะครับ ตัวรอกก็จะเป็นอาเดบารันนะครับ ส่วนคันก็ปาติต้อนะครับ ห่างหายไปนาน สาม เดือนเลยนะฮะที่ไม่ได้ตก เพราะว่าฤดูฝน นะครับ แล้วก็ช่วงเข้าพรรษาด้วยวันนี้นะครับ มาลองชมกันเลยฮะ ไม้แรก เก่งๆอยู่ฮะ นี่ฮะ <laughs> ยังไม่ได้เซ็ตรอบเท่าไหร่ ไม้แรกครับ จะมีตัวเลยไหม มีตอดครับแล้วนะ มีตอดฮะ รอกก็ลืมหยอดน้ำมันนะฮะ เสียงฝืดๆ น้ำเยอะนะครับ เอ๊ะ เหมือนมีตัวนะฮะ เหมือนกัด เซตเบรกหวานๆไว้รอก่อนครับ วันนี้ที่กังวลไม่ใช่เรื่องปลาแล้วครับ เรื่องอาการ รอกมีเสียง <laughs> ไม่ได้หยอดน้ำมันนะฮะ จับได้ก็ มาเลยฮะ นานฮะ เราไม่ได้ใช้นาน ไม่ค่อยได้บำรุงฮะ แต่ก็ยังตีดีนะฮะ จะดีกว่านี้ถ้ามีปลา เรียบร้อยครับนะนะ มาแล้ว ดีจริงๆด้วยฮะ ปลาตัวแรกครับ เป็นกระสูบจิ๋วฮะ โอ้ ไม่ได้ตกนานครับ นี่ นะครับ เหยื่อเล็กปลาเล็กนะครับ กระสูบจิ๋วนะครับ สำหรับ คลิป นะครับ เปิดในช่วงออกพรรษา สวยครับ สีเขาหางเขา อ่า เดี๋ยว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 ปล่อย นะครับ สีกับหาง สีหางเขาสีสดดีนะครับ สวยงามมาก อืม ครับ ไปเจ้าหนู ไปตามลูกพี่เจ้ามาเช่นเคย แปลกนะครับ ตัวเล็กๆขนาดนี้ต้านแรงน้ำได้ นะฮะ มวลน้ำค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย หนาด้วยนะครับ แล้วเขาตัวเล็กๆเอง จิ๋วๆเองฮะ การที่เขาจะต้านแรงน้ำได้ แสดงว่าเขาต้องมีที่หลบน้ำ ก็คือตรงแถวๆหลัง แถวกอหญ้านั่นแหละฮะ อีกแล้วฮะ อุ้ย ครั้งนี้หลุดครับ นี่ครับ เขาอยู่แถวๆนี้แหละฮะ โอ้ตัวนี้มีไซส์ครับนิดนึงมาแล้วครับ ไซส์มีไซส์ ไซส์เดิม โอ้ส่วนยังกัดน้ำหนักปลาไม่ถูกเลยฮะ ตัวที่สองแต้มที่สองครับนะนะ ใน กระสูบครับ สูบจิ๋วเหมือนเดิมเพราะว่าเราใช้เหยื่อเล็กครับเหยื่อเล็กปลาเล็กนะครับ นี่ครับ สีของเขา สวยงามมากเลยนะครับ เป็นกระสูบขีดนะครับ ก็สักวันเราจะได้เจอกัน นะครับให้โตกว่านี้ก่อนไป แต้มที่สองมาแล้วฮะ คันสี่ท่อนนะครับ ของปลาติดต่อนะฮะตัวนี้ เซนจะไวมากฮะ <laughs> มัน โดนทีนึกว่าปลาใหญ่ฮะปลาเล็ก นะครับก็มาเจอกับ นะครับขอตกปลาหน่อยนะครับ เสียวสันหลังเลย <laughs> น่าจะ ไม่ปกติฮะ เรียบร้อยครับ กระสูบฮะ ตัวจิ๋วฮะเหมือนเดิมไซส์เดิมไซส์เล็ก นะครับ นี่ ก็จะปล่อยตัวที่สามครับแต้มที่สามมาละ ก็ทำไมถามว่าไซส์ได้แต่ไซส์นี้นะครับก็เหยื่อเล็กปลาเล็กนะครับสายที่ผมใช้ก็สายเล็กๆนะครับ ที อี ศูนย์จุดสอง นะครับสำหรับ การล่า ปลาเล็กฮะ แต่ถ้าเกิดจะโดนปูแต่ถ้าเกิดจะโดนตัวใหญ่ก็ วัดพลังกันเลยครับว่าเอาอยู่ไหมฮะก็เป็นเกมที่สนุกอีก อีกเกมนะฮะเกมเล็กๆ ขยับเข้ามาอีกนิดนึงฮะ ตรงนั้นนะครับจะเป็นร่องน้ำไป นะครับเราก็จะตีไปใกล้ๆแถวๆผักตบ เราก็จะกอกลับเข้ามาฮะ ตกไปก็เสียวหลังไปนะครับ จับเราเป็นตัวประกันขึ้นมาทำไง ค้างดีกว่า นอนอยู่นี่แหละครับ เห็นชอบเขียนหนังสือนี่ ใช่ไหม โอ้ ปกติบ้านอยู่ไหนครับ
การ
อยู่บึงกาฬ
ผมเป็นอนุรักษ์พี่ชายผมทำกิจการมืด
อ๋อ เดี๋ยว สร้างความเชื่อใจก่อนนะฮะ ระแวงชิบหายเลย เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวครับนานา กระสูบจิ๋วหรือเปล่า กระสูบจิ๋วไซส์เดิมครับไซส์แว้นๆเราเลย นี่ตัวที่สี่ครับแต้มที่สี่ อ่า ฮะ สวยงามนะครับก็หาง สีสันสดครับก็เป็นกระสูบขีดนะครับที่ยังตัวเล็ก นะครับก็ขอให้เจ้าไปเติบโตนะครับกว่านี้ แล้วก็เราจะมาพบกันอีก ตอนที่เจ้าตัวใหญ่นะฮะ มาแล้วครับข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งโอ้โห ฝั่งนี้ก็มีประติมากรรมของพี่เขานะครับเขาเขียนว่างาน เอ็มร้อยแดงนะครับ ฮะ ก็แสดงว่าเขาอยู่สองฝั่งนี่แหละฮะ นะครับหลังพุ่มไม้หลังอะไรตรงเนี้ย ถ้ามีก็ น่าจะได้ตัวฮะ แต่ถ้าไม่กัดก็แสดงว่าไม่มีตัว ครับก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับ ฝั่งนี้ใช้เวลาอยู่ ประมาณสัก ห้านาที ก็คิดไว้นะครับว่าไม่น่าจะมีตัว จะเหลือสุดท้ายคือตรงนี้นะฮะ หลังพุ่มไม้นี้ ก็หายไปนานนะครับสำหรับคลิปตกปลานะครับ ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะนะ อี พี นี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหลังออกพรรษาแล้วก็เป็นคลิปตกปลานะครับคลิปแรกที่ ที่ทำ นะครับ หลังจากผ่านไปเกือบ เกือบสามเดือนนะฮะ เกือบสามเดือนได้ ดูละดูทรงแล้วไม่น่าจะมีตัว นะครับก็ลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องแจ่มจรัส นะครับได้มีกำลังใจได้ทำผลงานดีๆต่อ ผมเชื่อว่าอีกประมาณสักสองอาทิตย์นะครับเดี๋ยวน้ำก็จะลงนะครับหมายหลักเราพอน้ำลงแล้ว นะครับเราก็ จะกลับไป stream เหมือนเดิมนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับนะครับ